กำลังออกครับผมพุ่น ออกเองเลยครับนี่ ออกเองเลยผมบ่ทันได้เข้าไปในคอกโอ้หาวบักขนาดพุ่นครับ พุ่นพุ่นพุ่น หาวขนาดครับพุ่นพุ่น บินเลยครับ ดีใจหลาย
ปิดไฟอย่างนี้ไป
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้กะ พามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดครบ72มื้อนะครับผม มื้อนี้มีนายสร้างมาเข้ากล้องนำนะครับผม สร้างบันนะครับเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยนะครับเพิ่นสิมาเฮ็ดอัน แนวกันสาดอยู่หม่องหน้าต่างไหมครับเพิ่นเอิ้นหยังก่อนสร้างบัน
อะไร
แนวกันสาดหม่องหน้าต่างไหม
กันศาสตร์นะแต่ว่ากันศาสตร์หน้าต่างเอื้อนคิ้วเลื่อนหยังก็ได้
เอิ้นคิ้วบ่ครับ
จะมีคิ้วปูน คิ้วก็เอิ้นกันศาสตร์ประเทศแบบนี้กันศาสตร์
คิ้วปูน กันสาดอยู่หม่องหน้าต่างนะครับผม
กันศาสตร์หน้าต่าง
เขาเฮ็ดใส่หม่องหน้าต่างเลยครับกะสิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกครับผมขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ เฮ็ดพอได้ใช้งานครับบ่ได้เน้นสวยงามหยังเฮ็ดประโยชน์เน้นประโยชน์การใช้งานนะครับผม เอามาเว้าเลี้ยงเป็ดกันเลยครับผมเลี้ยงเป็ดมา72มื้อนะครับเหมือนหัวอาหารอยู่12กระสอบนะครับ ห้ำเหมือนอยู่42ปิดนะครับผมคุณครับตัวเป็ด
ผมเป็นคนไม่ค่อยว่างงานนะครับหน่อยๆแล้วผมจะมาเล่นน้ำ
คอกที่เฮาเฮ็ดนี่รู้สึกว่าดีครับ เป็ดได้นอนครับผม เงียบสงบเป็ดได้นอน มันรู้สึกปลอดภัยนะครับมันก็เลยบ่ค่อยฮ้อง เขาต้องไปไล่ทางพุ่นมาพี่ตัวสร้างบัตร
อันไหนเป็ดบ่
เพราะว่าเขาสิไปเกลี่ยอาหารอยู่หม่องมันอยู่แหม มันตื่น
เออมันตื่น
คันเขาเข้าไปใกล้มันนี่มันตื่นมัน
เออ เมื่อกี้มันตื่นเพราะว่าหมาไล่มันไหล
แล่นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
เออ มันทันได้ชิน มันพ่อของไม่มันถึงสบายใจได้มือสองมือเห็นบ่
เอิด
เพราะว่าแต่ก่อนมัน คันโหมันมามันตื่นไว้หมดล่ะ มันก็โหไปโหมาอันนี้พอหมามันตื่นปุ๊บอันพอหมาว่าเขามันก็นอนนิ่ง มันถึงจะปรับตัว
น้ำคุณเอเล่ครับ
เออ
ลงเหรียญดีอยู่
มันลงเด่นดีมันสบายใจ
มันฟิวตัวนี้
คือว่ามันหูจัก
มันฟิวตัวนี้ นี่
ข่อยยัดไว้เขาว่าหันมันหลุดออก
เต้
เขาบ่ได้ทากาวไว้นี่เออ
มันหลุดเลยเต้
อันเป็นของเก่าเด้อเป็นของเขาเฮ็ด
โอ้มันหลุด
นี่ไหมของเขาซุปเขานี่
ยัดเขาอีกยัดเขาอีกเพราะว่า
เดี๋ยว
น้ำมันซึมไหล
เพราะว่าเลยเท่านี้แหละ
หัวอาหารกับเมิดแอดแสดครับผม
มันทากาวมัน
ขออนุญาตเอาหัวอาหารในเป็ดก่อนครับผม
ต้ม
ปล่อยเพิ่นออกหาเหรียญน้ำครับผม หาเหรียญน้ำหากินยอดหญ้าครับ ดีใจครับตอนออกใหม่ๆ บินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดีใจคือเด็กน้อยนี่ครับ <laughs> พุ่นน่ะเพิ่นพากันใหญ่ขนเพิ่นเล่นน้ำ เอาหัวอาหาร ใส่ในอัน นั่นครับกะละมังนะ เอาตั้งไว้ข้างๆมันครับ หามันหิวเนาะนั่นครับ แล้วก็เฮาก็ถือโอกาสนี้นะครับทำความสะอาดคอกเป็ดนะครับ ก็เติมน้ำ หม่องมันเล่นนะครับแล้วก็หม่องมันกิน รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ไล่ออกคอกง่ายอยู่ครับผม คือมันหูจักแล้วเนาะมันเคยออกมันก็สิ คุ้นเคยแน่ครับผม คิดว่ามันก็น่าสิคุ้นไปหนาเรื่อยนะครับ เป็ดเฮาก็เหลืออยู่86ตัวครับ บาดเจ็บอีก2ตัว อันบาดเจ็บนี่ผมไปขังไว้คอกตั้งหากครับ แยกคอกไว้ตั้งหาก ตัวปีกตกอยู่ไสบ่ครับนี่บ่เห็นตัวปีกตก อาการเป็นจั่งใดบ่ แต่ว่าก็บ่เห็น ว่ามีตัวใดผิดปกติครับในฝูงนี้นะ บ่เห็นว่าตัวใดผิดปกติ นี่แหละครับผมเลี้ยงเป็ดก็ต้องคอยระวังหมาแมวนำนะครับผม กาจังซี่นะครับ ศัตรูตัวฉกาจนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับผมการเลี้ยงเป็ดมาครบ72มื้อนะครับผม ก็เอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ก่อนนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดนะครับผมเลี้ยงเป็ดมาก็ครบ73มื้อแล้วนะครับผมมื้อนี้เฮาปล่อยเป็ดออกเลี้ยงแต่เช้านะครับผมให้มันเล่นน้ำมันก็ดีใจนะครับกระโดดโลดเต้นนะครับบินปึ๊บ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 ดีใจนะครับ มันอยู่ในคอกโดนเนาะ มันก็สิอยากออกมาสู่โลกภายนอกคือว่านะครับแต่ว่าเฮ็ดคอกแบบนี้ดีนะครับผม มันนอนดีไหมมันเงียบดีครับผมแต่เก่านี่มันสิฮ้องอยู่เมื่อคืนครับ จักฮ้องอีหยังเที่ยวตื่นเที่ยวฮ้องอยู่ครับ ตอนเฮาบ่ทันได้ล้อมเนาะพอเฮาล้อมสังกะสีแล้วมันเงียบครับผมทรงนอนดีวานเป็ดตายหมดแล้วครับผม เฮาก็เหมิดหัวอาหารไปอยู่12กระสอบแล้วนะครับ เดินทางมาก็73มื้อนะครับเข้าสู่ ระยะทางครึ่งทางแล้วนะครับผม ครึ่งทางที่มันสิได้ไข่นะครับเขาบอกว่า อันคนที่มีประสบการณ์เพิ่นบอกว่าใช้เวลาเลี้ยงก็อยู่5เดือนนะครับมันจังสิไข่ตอนนี้ก็2เดือนครึ่งนะครับ2เดือนกว่าๆบ่ทันครึ่งนะครับ2เดือนกว่านะครับ ก็ระยะทางก็ ถือว่าครึ่งทางนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆครึ่งทางแล้วกันนะครับผม กระจังถ้าเบิ่งนะครับผมว่าเฮาสิเหมิดหัวอาหารหน่อยหลายส่ำใดก่อนเฮาสิได้ผลผลิตนะครับสิขาดทุนหรือกำไรนะครับผมกะจังถ้าเบิ่งพร้อมกันนะครับ ผมกะ อันนี้เลี้ยงแบบจริงจังนะครับนี่คือว่า คำนวณจริงจังนะครับว่าเหมิดไปเท่าไหร่จังใดนะครับหัวอาหารเหมิดอยู่12กระสอบนะครับแล้วก็ ห้ำเหมิดอยู่43ปิด ข้าวเปียกอีก2กระสอบนะครับผม คันฮอดมื้อได้ไข่นะครับเดี๋ยวผมสิคำนวณต้นทุนให้ฟังนะครับว่า เขาใส่เมดไปหลายส่ำใดแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถคำนวณได้แค่นี้แหละครับผมนะครับ ก็ที่เว้าให้ฟังนะครับแต่ว่าบ่ทันได้คำนวณเป็นตัวเงินให้ฟังนะครับว่าลงทุนไปจักบาทนะครับผม พูดแล้วครับมื้อได้ไข่พูดแล้วครับผมก็สิ คำนวณเป็นตัวเงินให้ฟังนะครับผมว่าเขาใส่ทุนไปทั้งหมดจักบาทนะครับผม ก็จังคอยถ่ายติดตามนะครับผมมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะครับผมผู้ใดที่สนใจการเลี้ยงเป็ดก็ดีนะครับผม ก็จังแต่คอยเบิ่งผลงานไปพร้อมกันนะครับผม มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้เลี้ยงเป็ดมากับครบ74มื้อแล้วนะครับผมผมสิมา เปิดคอกเป็ดให้เบิ่งนะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมเวลาที่เป็ดออกนะครับเป็นจังไดนะครับผมมันสิหาวสิตื่นสิเต้นจังไดนะครับผม เปิดประตูเลยครับผม ผุนเสียงห้อง กาบกาบอยู่ครับ มาออกมาเร็ว ปิ๊บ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปิ๊บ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  โอ้หัวอาหารเอาไปให้เมื่อวานกินหมดเลยนะครับ ไปตอนทางผลกันครับ ไปไล่ทางผลกัน ไปออกไปออกไป ไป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  เอา ผัดบ่ออกซ้ำ โอ้สิได้เข้าไปในคอกแล้วครับพี่สิ ฝุ่นกับฝุ่นต้องหาแมสมาใส่ก่อนครับผม หาแมสมาใส่ก่อน สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดครบ73มื้อนะครับผม เฮาปล่อยเป็ดออกจากคอกแล้วนะครับ พากันดีใจครับเล่นน้ำ ช่วงนี้ก็ช่วงเช้านะครับผมบ่ทันได้สวยนะครับยังเช้าๆอยู่นะครับ ปล่อยออกจากคอกให้มันเล่นข้างนอกเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันสิมักนะครับ ปล่อยน้ำให้มันเล่นพร้อม หัวอาหารเฮาก็ตั้งให้กินข้างนอกเลยครับ มาเบิ่งบรรยากาศภายในคอก ที่มันสร้างวีรกรรมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับผมคุณครับ น้ำขุ่นเอเล่ครับผมมันเล่นน้ำ บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำให้มันอยู่ครับ ก็สิเทน้ำถิ่มเนาะแล้วก็ใส่วิตามินให้มันคือเก่านะครับผม หัวอาหารของเขานะครับก็หมดไปอยู่12กระสอบแล้วนะครับเอากระสอบใหม่มาเปิดแล้วนะครับมื้อนี้ แล้วก็ได้ห้ำมาเพิ่มนะครับผม ก็จังถ้าเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมเมื่อฮอดมื้อมันออกไข่นะครับมันสิเหมิดหัวอาหารไปจักสอบนะครับ แล้วก็มันสิขาดทุนหรือกำไรนะครับผมก็จังถ้าเบิ่งนะครับผมบทสรุปนะครับ ตอนนี้เป็นของเขาก็ใหญ่ครับ ถือว่าโตเป็นสาวแล้วนะครับตอนนี้73มื้อนะครับที่เลี้ยงมานะครับเขาบอกว่า มันสิใช้เวลาในการเลี้ยงอยู่5 เดือนนะครับมันจังสิไข่นะครับคนที่เพิ่นเคยเลี้ยงที่มีประสบการณ์นะครับ เพิ่นบอกว่า5 เดือนนะครับตอนนี้เขาก็ เดินทาง ได้2 เดือนกว่านะครับเดินทางมาได้2 เดือนกว่าแล้ว ก็เหลืออีก2 เดือนกว่านะครับผมก็สิฮอด5 เดือนนะครับ โอ้ระยะทางก็อีกยาวไกลอยู่ครับผมก็จังแต่เบิ่งนะครับว่าเขาสิลงทุนไปหลายส่ำใดนะครับผม สำหรับเช้านี้นะครับผมสำหรับเช้านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามเราช่องครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดนะครับผมเลี้ยงเป็ดมาก็ครบ73มื้อแล้วนะครับผมมื้อนี้เฮาปล่อยเป็ดออกเลี้ยงแต่เช้านะครับผมให้มันเล่นน้ำมันก็ดีใจนะครับกระโดดโลดเต้นนะครับบินปึ๊บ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 ดีใจนะครับ มันอยู่ในคอกโดนเนาะ มันก็สิอยากออกมาสู่โลกภายนอกคือว่านะครับแต่ว่าเฮ็ดคอกแบบนี้ดีนะครับผม มันนอนดีไหมมันเงียบดีครับผมแต่เก่านี่มันสิฮ้องอยู่เมื่อคืนครับ จักฮ้องอีหยังเที่ยวตื่นเที่ยวฮ้องอยู่ครับ ตอนเฮาบ่ทันได้ล้อมเนาะพอเฮาล้อมสังกะสีแล้วมันเงียบครับผมทรงนอนดีวานเป็ดตายหมดแล้วครับผม เฮาก็เหมิดหัวอาหารไปอยู่12กระสอบแล้วนะครับ เดินทางมาก็73มื้อนะครับเข้าสู่ ระยะทางครึ่งทางแล้วนะครับผม ครึ่งทางที่มันสิได้ไข่นะครับเขาบอกว่า อันคนที่มีประสบการณ์เพิ่นบอกว่าใช้เวลาเลี้ยงก็อยู่5 เดือนนะครับมันจังสิไข่ตอนนี้ก็2 เดือนครึ่งนะครับ2 เดือนกว่าๆบ่ทันครึ่งนะครับ2 เดือนกว่านะครับ ก็ระยะทางก็ ถือว่าครึ่งทางนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆครึ่งทางแล้วกันนะครับผม ก็จังแต่เบิ่งนะครับผมว่าเฮาสิเหมิดหัวอาหารหน่อยหลายส่ำใดก่อนเฮาสิได้ผลผลิตนะครับสิขาดทุนหรือกำไรนะครับผมก็จังถ้าเบิ่งพร้อมกันนะครับ ผมก็ อันนี้เลี้ยงแบบจริงจังนะครับนี่คือว่า คำนวณจริงจังนะครับว่าเหมิดไปเท่าไหร่จังใดนะครับหัวอาหารเหมิดอยู่12กระสอบนะครับแล้วก็ ห้ำเหมิดอยู่43ปิด ข้าวเปียกอีก2กระสอบนะครับผม คันฮอดมือ ได้ไข่นะครับเดี๋ยวผมสิคำนวณต้นทุนให้ฟังนะครับว่า เขาใส่เหมิดไปหลายส่ำใดแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถคำนวณได้แค่นี้แหละครับผมนะครับ ก็ที่บอกให้ฟังนะครับแต่ว่าบ่ทันได้คำนวณเป็นตัวเงินให้ฟังนะครับว่าลงทุนไปจักบาทนะครับผม พูดแล้วครับมือได้ไข่พูดแล้วครับผมก็สิ คำนวณเป็นตัวเงินให้ฟังนะครับผมว่าเขาใส่ทุนไปทั้งหมดจักบาทนะครับผม ก็จังคอยถ่ายติดตามนะครับผมมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะครับผมผู้ใดที่สนใจการเลี้ยงเป็ดก็ดีนะครับผม ก็จังแต่คอยเบิ่งผลงานไปพร้อมกันนะครับผม มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมมื้อนี้เลี้ยงเป็ดมากับครบ74มื้อแล้วนะครับผมผมสิมา เปิดคอกเป็ดให้เบิ่งนะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมเวลาที่เป็ดออกนะครับเป็นจังไดนะครับผมมันสิหาวสิตื่นสิเต้นจังไดนะครับผม เปิดประตูเลยครับผม ผุนเสียงห้อง กาบกาบอยู่ครับ มาออกมาเร็ว ปิ๊บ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปิ๊บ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  โอ้หัวอาหารเอาไปให้เมื่อวานกินหมดเลยนะครับ ไปตอนทางผลกันครับ ไปไล่ทางผลกัน ไปออกไปออกไป ไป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  เอา ผัดบ่ออกซ้ำ โอ้สิได้เข้าไปในคอกแล้วครับพี่สิ ฝุ่นกับฝุ่น ต้องหาแมสมาใส่ก่อนครับผม หาแมสมาใส่ก่อน กำลังออกครับผมฝุ่น ออกเองเลยครับนี่ ออกเองเลยผมมาท่านได้เข้าไปในคอกโอ้หาวบักขนาดพุ่นครับ ปุ่นปุ่นปุ่น หาวขนาดครับปุ่นปุ่น บินเลยครับ ดีใจหลาย ก็สิเดียวหัวอาหารไปตั้งให้มันกินคือเก่านะครับ ตั้งไว้ถึงป้ายหญ้าเลยครับผม ใครอยู่ออกง่ายอยู่เริ่มหูจักครับ เริ่มหูจักแล้วบัดนี้ เริ่มคุ้น เริ่มแบบว่าหูจักต้องออกจังซี่นะครับ มื้อนี้ก็อากาศร้อนแน่ครับผมร้อน มีแดดออกครับผม มีลมพัดเบาๆร้อนครับมื้อนี้ถือว่าร้อนเลยล่ะ มื้อวานนี่ก็ร้อนครับผมมื้อวานนี่ร้อนคักขนาดเลยมื้อวาน มันใกล้เข้าเดือนเมษานะครับ มันก็เลยร้อน แต่ว่าเป็ดมันบ่กล้าหนีไปหม่องอื่นครับ หากินอยู่แถวนี้ล่ะ อยู่แต่หม่องอันเฮาคูนไว้นี่แหละครับผมบ่กล้าลงไปไฮ่นา อุ่นไฮ่นาบักกว้างครับ บ่กล้าลงไปหากินย่าน ยามมื้อเช้าก็ เดี๋ยวไปนำท่งนำท่าก็มีงัวครับผมบรรยากาศนะครับ มีงัวเขาเจ้ามาปล่อยเลี้ยงตามท่งตามท่านะครับ คุณพ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ครับผมพูน เอางัวไปล่ามไปผูกไว้ครับ เฮ็ดหลายอย่างผสมผสานกันครับผม ตื่มกันเนาะเกษตรกรเฮาครับพอได้หาได้สิบนะครับ ตื่มกันไป ปีนี้โชคดีครับผมหญ้าหลายปีนี้ หญ้าทรงหลายครับ นี่มาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งหญ้า หญ้าหลายครับปีนี้ ว่ากับบ่อึดหญ้ากินนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับผมก็เอาบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ก่อนนะครับผม จังใดกะ จังแต่คอยติดตามผลงานนะครับผมว่าเฮาสิได้กินไข่ตอนใดนะครับเดี๋ยวไข่สิหน่วยใหญ่ซ้ำใดนะครับผมแล้ว ในจำนวนเป็ดซ้ำนี้นะครับสิได้ไข่ จักหน่วยนะครับผมต่อมื้อนะครับผม เฮาสิขาดทุนหรือกำไรนะครับผมก็จังถาเบิ่งเอานะครับผม ผมกะลุ้นคือกันนะครับ ตั้งตาคอยคือกันแหละครับผมกับท่านผู้ชมนะครับอยากฮู้ผลลัพธ์นะครับว่าที่เฮาลงทุนลงแฮงมาทั้งหมดนี่เฮาสิขาดทุนหรือกำไรนะครับผมคันเฮ็ดขาดทุนก็ต้องหยุดไว้นะครับ <laughs> แต่ขันกำไรก็ต้องเดินต่อนะครับผม มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ